สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Brookhaven อาร์ พี นะครับ วันนี้เราจะมา หาบ้านใหม่ที่เพิ่งอัปเดตนะครับ กดมาบ้านไหนก็ได้นะครับ กดซื้อบ้านเลื่อนไปหลังสุดนะครับ แล้วจะเจอบ้านหลังนี้นะครับ ข้างในจะมีพวกคอมเอาไว้ทำงาน YouTube นะครับ นี่ครับ มีคอมสามตัวมีทีวีนะครับ มีห้องครัวติดไฟหลากสีนะคะ มีห้องนอน มีห้องน้ำก็ติดไฟเหมือนกันนะครับ มีโซฟานะครับ แล้วก็มีที่แคมปิ้งนะครับ เอาไว้แคมปิ้งนะครับ มีปุ่มเอาไว้กดให้ไฟมานะครับ แล้วก็มีลานจอดรถให้รถของเรานะครับ เดี๋ยวผมจะจอดให้ดูนะครับ นี่ครับ จอดได้สองคันเลยนะครับ อีกคันหนึ่งจอดตรงนี้ก็ได้นะครับ นี่ครับ ขอบคุณที่ดูคลิปของผมจบนะครับ สวัสดีครับ